ถุงเงิน ถุงเงินกินอะไรลูก กินอะไรคะ อันนี้อ่ะ อันนี้ เชื่องมากค่ะ โอ้เกาะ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 ไว้เกาะไว้ จับไว้จับไว้ กินมะละกอ อันนี้อ่ะ เนี่ยหนูแทะไว้เนี่ย กิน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 จักรจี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  จักรจีจักรจีจักรจี จักรจี โอ้ ขี้อ้อนมากนั่นน่ะ นั่นน่ะ น่ะ ถุงเงิน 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 จ๊ะเอ๋ กัดทำไมอ่ะเดี๋ยวฟันหัก กัดทำไม ถุงเงิน ไม่กัด